เฮ้ยมัน
ไอ้เหี้ยผม
มาแล้วมันอยู่
ยอมตาย
มึงไม่ตายให้มันรู้ไปดิเจมส์เซตเวลสิบ
เฮียแม่งยืนยังร้องมันยังตายฉลาด
เฮ้ยใครใช้เก้าสิบแบบปาดมันอ่ะ คอยล็อกหน่อยคอยล็อกลูกโลกหน่อย
โอ้ยเพื่อนคานอะไรวะฮัลโหล
เฮ้ยโดนเวียดตรงไหนอีกก็ไม่รู้เต็มเลย
ลูกโลกลูกโลก
ล็อกล็อกคอยล็อกลูกโลกไว้ก่อน
ในภูมิหญ้าเห็นปะ
นี่พี่เรียนกันตั้งนานนี่ยังไม่มีใครตายเลยนะ
ยังยัง
ดูมึงนี่ฮะ
อุ้ยเกือบตาย
โอ้ยไม่ชอบสายนอนนี่หว่า
แจกก็ยิง
ใครก็ได้ยิงจะแจกสักสองนัดนี่ก็ตายแล้ว เอ้ยมันกระโดดหลบมันล่นนะมันล่นนะเอาดิเอาจังหวะมันขึ้นอ่ะ
ด่า ด่า หัวแตก
มันไปป้านตรงอื่นแล้ว
เดี๋ยวจะโดน ยืนยิง
เอ้ยเนี่ยตัวของไอ้ขี้กา
เฮ้ยน่าจะพับน่าจะพับ
โอ้ย
เร็วเร็วเร็วมันขึ้นเนี้ยเร็วเร็ว
ดักดิดักดิเอาดิเอาดิ
มันไม่แตกนะ
โอ้ไม่แตก
มึงยิงโดนบ้างไหมนะกูหลาย
โดน โอ้มันไม่ตาย มันลบอยู่หลังกล้องแล้ว
มันไม่กล้าวัดมันไม่กล้าวัด
เนอะเมื่อไหร่จะขึ้นแล้วเนอะเดี๋ยวเวลาหมดนะเนอะ
เวลาให้หมด
เวลาผมยี่สิบชั่วโมงอะ
ทั้งวันทั้งวัน
เย้เวลายี่สิบชั่วโมง
ผมเล่นร้านเกมเวลาผมจะหมด
เล่นบ้านครับเล่นบ้านครับ
ขอโทษครับ
เฮ้ยมันจะขึ้น
ผมเปิดร้านครับ
เฮ้ยพี่มันจะขึ้นมาขึ้น
ดูอยู่ดูอยู่ มุมนี้จบ
แต่เมื่อกี้ไม่มีชื่อหลอนมากเหรอ ก็ถึก
นู่นน่ะมันอยู่ชั้นห้า
เอาอัศวิน
เอ้ยปล่อยปล่อยมันมันกำลังจะขึ้นอ่ะให้มันขึ้นมาตรงถึงตรงกระสอบทรายแล้วค่อยยิงมันนะ เอ้ยมันเอ้ยมันขึ้นมาแล้วมันทยอยขึ้นแล้วมันทยอยขึ้นแล้วมันทยอยขึ้นแล้ว
มันจะถมมาทีเดียว
จะแตกจะแตก อุ้ยผมตาย มันยิงโดน เออสวยลูกซองแตก
เฮ้ยเก็บเซตเก็บวีเอส
เอ้าแล้วเพื่อนโดนลงไปมันตายมันเลยอ่ะ โดนลงไปโดนลงไปช่วยเพื่อนมันโดนลงไปช่วยเพื่อนมัน
อะไรทำไมเพื่อนโดดอ่ะ
มันมันตายหมดแล้วพี่
เพื่อนเพื่อน มันอยู่ชั้นไหนมันอยู่ชั้นไหน มันอยู่ใครบอกอยู่ใครบอกว่า
เฮ้ยพี่พี่มันจะวิ่งเรือเก้าสิบโล หมดนะ
เฮ้ยตกล่างสุด
โอ้เก้าสิบกูบิน
เหี้ย
มันเหลือกี่ตัวพี่
ตายตายตายสอง
หมดยัง หมดยัง
ผมเก็บซองให้ได้สองกระบอกพี่เก็บหมดตัว
พี่กายมา safe zone หน่อยเอาเขาสิบให้นะ
แป๊บนึง
ใครได้สองบ้าง
มือสั่นๆไงไม่รู้ไอ้เหี้ย
ขึ้นมาเซิร์ฟมันแหลกเซิร์ฟมันแหลก
แต่งหมดนะ
หมดหมด
ยอมเสียซองอ่ะยอมแล้วเนี่ย
ขึ้นขึ้นตึกก่อนพี่
ขึ้นกลับมาไอ้เนอร์ลงไอ้กาย
เออเออขึ้นตึกมาพี่มันอยู่ไหนอะ
มันวิ่งตามหลังเองไป
มันลูกซองพี่มันลูกซอง
ลุมเลย
มันโดดมันโดดโดดไปไหนวะอยู่กับผมอยู่กับผม เยอะกูตก เฮ้ยพี่มาช่วยผมหน่อยล่างตึก อยู่ไหนวะ เนี่ย
หมดแล้ว
ใครละใครละคนโอเคบ้างครับ
จุกอยู่มันจุกอยู่ มันอยู่ชั้นล่างดีกว่ามันอยู่ห้องนี้ ได้ได้แต่ผมได้
หายเนอร์ดิ
ได้สองอ่ะพี่กาย
ได้สองพี่แทนได้สอง
แล้วพี่แทนขอบอกเลยพี่
เฮ้ย ผมยิงซองแตกอ่ะ
ขึ้นขึ้นตึกก่อนพี่พี่มา
ขึ้นมาขึ้นมาแคมป์ขึ้นมาแคมป์
เออ
เดี๋ยวผมลงไปพี่กายไปพี่แทน
พี่แดนสนใจคนละกระบอกไหม
ได้ได้
เฮ้ยจัดไปดิ
แบ่งอยู่แล้วถ้าถ้าได้เยอะก็แบ่งถ้าได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแล้วแล้ว
ถ้าได้เท่าทุนนะ
ผมยิงได้ตั้งแต่สอง
เฮ้ยแตกเอ้าแตก
อ้าว
เก็บลูกซองดิเก็บลูกซอง
มันยังไม่เห็นผมวะ
เก็บลูกซองแล้วเองนอนดีเลยก็ได้ห้า safe zone เลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเนี่ย
มันล็อก
แล้วพี่แทนแต่งยังไง
ก็กลางจะกะจะวิ่งขึ้น
เดี๋ยวตรงพี่อ่ะเพื่อนเห็นปะ
ไม่ไม่ไม่กายกายเอาซอดิสมาเลยโอเค
พี่ผมยิงเดี๋ยวอยู่ พี่เดี๋ยวแตกไอ้สัตว์
แต่งไหน
กายเอาเอาคุณไปกายดิคุณไปกายดิ
เออพี่กายดิไปเลย
มามาช่วยหน่อยดิ
พี่แทนขอพี่แทนเอาผมขอ
เวียแตก
เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะใครวะ อัศวินหนึ่งสายฝนเหรอ ขอดิสก่อนนะ
เออกายดิสไปก่อนเดี๋ยวลงไปช่วยอัศวินเองเอาเวสลงไปช่วยอัศวิน